สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับครูอุ้ยสุภากร วุฒิสาร ในรายวิชา วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความและผังงานค่ะ จะเป็นยังไงนั้น เราไปดูกันดีกว่าค่ะ การออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย เรามาดูอย่างแรกกันก่อนดีกว่านะคะ อันแรกก็คือการออกแบบและการเขียนโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความค่ะ การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความ เป็นการอธิบายการทำงานของโปรแกรมโดยใช้ภาษาพูด วันนี้คุณครูมีตัวอย่างมาให้ดูกันค่ะนักเรียน บอลต้องการเขียนโปรแกรมตรวจสอบตัวเลข โดยมีเงื่อนไขว่า ถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขเข้าสู่โปรแกรม แล้วตัวเลขมีค่าน้อยกว่า 20 จะแสดงผลว่าน้อยกว่า 20 แต่ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า 20 จะแสดงผลว่ามากกว่า 20 ซึ่งเราสามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความได้ดังนี้ค่ะ 1. รับค่าตัวเลข 1 จำนวนจากผู้ใช้ 2. นำตัวเลขมาตรวจสอบกับค่า 20 3. แสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพ ถ้าตัวเลขมีค่าน้อยกว่า 20 ให้แสดงผลว่าน้อยกว่า 20 แต่ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า 20 ให้แสดงผลว่ามากกว่า 20 ค่ะ ต่อไปเรามาดูการออกแบบและการเขียนโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานค่ะ ในการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานก็คือการอธิบายการทำงานของโปรแกรมด้วยสัญลักษณ์ โดยสัญลักษณ์ที่ใช้เขียนผังงาน มีดังนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด เป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของการทำงาน กระบวนการ การประมวลผล เช่น การคำนวณ การกำหนดค่า การตัดสินใจ การตัดสินใจตามที่เงื่อนไขกำหนดไว้ การรับข้อมูล นำเข้าข้อมูลด้วยการป้อนค่าทางแป้นพิมพ์ การแสดงผลทางหน้าจอ ทิศทางการทำงานของโปรแกรม จุดเชื่อมต่อภายในโปรแกรมค่ะ จากสถานการณ์นะคะ บอลสามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความไว้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้บอลจะออกแบบโปรแกรมตรวจสอบตัวเลข และสามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานได้ดังนี้ค่ะ เริ่มต้น รับค่าตัวเลข 1 จำนวน เลขที่ป้อนน้อยกว่า 20 ถ้าเลขที่ป้อนน้อยกว่า 20 ให้แสดงผลว่าน้อยกว่า 20 ถ้าเลขที่ป้อนมากกว่า 20 ให้แสดงผลทางหน้าจอมากกว่า 20 Connection และสิ้นสุดค่ะ ในระหว่างการเขียนโปรแกรม ผู้ใช้งานสามารถพบปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆได้ ดังนั้นจึงทำให้ต้องมีการออกแบบโปรแกรม ไม่ว่าจะเป็นการเขียนข้อความ หรือการเขียนผังงาน เพื่ออธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม ก่อนลงมือเขียนโปรแกรมจริง ขอขอบคุณ สื่อการสอนจากบริษัทอักษร Education จำกัดมหาชน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนข้อความและการเขียนผังงานใช่ไหมคะ หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการเรียน แล้วพบกับครูอุ้ยในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ